ครัวคุณต๋อย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการครัวคุณต๋อยครับ
ครัวคุณต๋อยครับ
ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามชมและขอบคุณมากๆสำหรับความสนับสนุนที่มีต่อเราในครัวคุณต๋อยนครปฐมนะครับครัวคุณต๋อยได้ร่วมกันกับหอการค้าจังหวัดนครปฐมเราจัดงานกันที่จัดมาตั้งแต่วันที่เจ็ดแล้ว
ครับ
ตอนนี้เหลือแค่สาม
ใช่ครับ อีก
สามวัน
วัน
สามวันวันนี้พรุ่งนี้แล้วก็มะรืนนี้ละ
อยู่ที่บริเวณ
อยู่ที่บริเวณองค์พระปฐมเจดีย์นะครับลานหน้าพระร่วงนะครับก็เอาอาหารข้าวหวานมารวมไว้ที่นั่นหมดเลยครับ
ร้อยกว่าร้าน
ร้อยกว่าร้านเลย
คือนอกจากอาหารแล้วอย่างที่บอกว่างานนี้มันน่าไปมากๆเลย
โอ้โหมีอะไรไม่รู้
เยอะแยะมากมายไม่ว่าจะเป็นเกษตรกรก็มีนะ
เยอะแยะ ฮะ ใช่
ของแบบว่าพวก
ประกวดกล้วยไม้
มีมีหมดอ่ะ
มี คืออะไรก็แต่เนี่ยจะบอกว่าใครที่อยากจะได้ก็เรียกว่าดีลอุตสาหกรรมแบบใหญ่ๆหรือว่าจะไปส่ง
เกี่ยวกับอาหารเกี่ยวกับอาหาร
อาเกี่ยวอาหารเนี่ยหรือว่าจะส่งต่างประเทศอะไรเงี้ยไปงานเนี้ยคุ้มแน่นอน
โหดี
งานนี้จริงๆมันก็คือ เอ็น เอฟ อี เอ็กซ์ นะครับคือนครปฐมนะแต่สำหรับผมเรียกว่านครปฐมโมเดลเขาคิดขึ้นมาว่าจริงๆจะต้องทำยังไงก็ตามนะทำยังไงก็ตามให้เป็นเมืองอาหาร
ปลอดภัย
ปลอดภัยให้ได้และให้ทั้งประเทศนะมีชื่อเสียงในเรื่องนี้ก็เขาก็เลยกลายเป็นตัวแรกที่เริ่มต้นทำขึ้นมา
ใช่ครับ
ก็เป็นก้าวแรกแหละครับอา
ก้าวแรกและครัวคุณต๋อยก็ไปร่วมงานตรงนี้ด้วยเราก็เลยเรียกกันว่าครัวคุณต๋อยนครปฐม
ครับ
นครปฐม
ใช่ครับ
เราเหลืออีกสามวันนะฮะขอความกรุณาไปเถอะครับท่านไม่มีคำว่าผิดหวังอะไม่ว่าจะอาหารไม่ว่าจะ เรื่องราวต่างๆมากมายทั้ง
ทุกอย่างที่เป็นของเจ๋งในนครปฐมมาอยู่นี่หมดเลย
เออทั้งจังหวัดร่วมมือร่วมมือจริงๆเพราะฉะนั้นท่านจะเสียโอกาสจริงที่ท่านไม่ได้ไปนะฮะ
ครับ
ไปกันนะครับ ครัวคุณต๋อยนครปฐม
นครปฐม
ครับ
ครับผมและในวันนี้เราก็มีเรื่องราวดีๆมอบให้อีกเช่นเคยเพราะวันนี้เป็นเรื่องราวของอร่อยแถวนี้
แถวนี้เลยไม่ไกลไม่ไกล
ครับ
จริงเปล่า
ใช่ครับ
ไปเลยไหม
ปทุมธานี
ไปเลยไหมเรา
ไปเลยครับ
เอ้ยอย่าพึ่งเลยอยู่ตรงหน้าเราอยู่นี่เองเลยนะครับอร่อยแถวนี้ของเราวันนี้จะพาท่านไปที่
คลอง
คลองหลวง
หลวงครับนี่คือสวนอาหารบางบัวคลองหลวงครับร้านอยู่ริมถนนคลองหลวงเส้นสามสองหนึ่งสี่ขับเลยศูนย์ฟอร์ดคลองหลวงมาสองร้อยเมตรครับร้านอยู่ปากซอยหมู่บ้าน World Club Land ปักหมุดตามชื่อร้านและตามมาอร่อยกันได้เลยครับร้านนี้นะครับเปิดมาแล้วกว่าสามสิบปีนะครับปัจจุบันเนี่ยคุณเอกครับเข้ามาช่วยสานต่อครับและยังคงคุณภาพและมาตรฐานแบบดั้งเดิมเลยนะครับเน้นความครบเครื่องของอาหารไทยและจีนมีทั้งหมึกไข่นึ่งมะนาวปลาดุกฟูผัดพริกขิงแกงส้มกุ้งชะอมทอดลาบหมูเชียงใหม่กุ้งทอดพริกเกลือส่วนเมนูเด็ดที่ห้ามพลาดเลยนะฮะนั่นก็คือปลาช่อนนึ่งล้านนาครับเคล็ดลับนะฮะเขาจะอยู่ที่ใช้ปลาช่อนไซส์กลางนะครับประมาณแปดขีดจะได้ความนุ่มความฉ่ำที่ลงตัวล้างทำความสะอาดอย่างพิถีพิถันเลยนะครับก่อนนึ่งเนี่ยเขาจะต้องดูน้ำให้มันเดือดจัดก่อนเลยนะจะได้เป็นการล้างคาวปลาด้วยการลมความร้อนไปอีกประมาณหนึ่งรอบครับจากนั้นนึ่งอีกประมาณสิบห้านาทีก็เป็นอันเสร็จครับเนื้อปลาเนี่ยจะขาวฟูน่ากินเลยครับส่วนน้ำพริกหนุ่มเนี่ย ต้องเผาพริกแล้วก็หอมแดงเนี่ยให้หอมเลยนะฮะก่อนที่จะปอกเปลือกแล้วก็โขลกหยาบๆตามด้วยกะปิหอมๆกินคู่กับผักต้มเครื่องเคียงน้ำพริกหนุ่มโอ้โหน้ำจิ้มแจ่วรับรองว่าเด็ดสุดๆครับสวนอาหารบางบัวคลองหลวงเปิด สิบโมงเช้าถึงสี่ทุ่มวันนี้เต็มโต๊ะเลยครับ
นี่เลยครับนี่เลยฮะความอร่อย
และนำมาให้เราเนี่ยนะครับผมคือบอกได้เลยว่าของไม่ได้มาเอง
ใช่ ตอนแรกผมนึกว่าปลาตัวนี้มันว่ายน้ำมาเอง
ไม่ไม่ไม่ทางร้านนำมาให้เรา
บ้า
มันไม่ได้ว่ายมา
และนั่งอยู่ในสตูนะครับ
นี่เลยครับสวัสดีครับ
คุณเอกนะครับนี่คุณเอกมาฮุบเอ้ยมาสานต่อนะครับผมมาสานต่อจากคุณพ่อ
เนี่ยเอกเอกเอกครับ ประสานต่อกิจการนะฮะแต่ในภาษาทั่วไปจริงๆเรียกว่า
ฮุบนะครับฮุบแล้วก็ชวนพี่สาวมาด้วยแล้วเอาพี่สาวไปไว้ในครัวนะครับ
ฮุบไปเรียบร้อยแล้วนะ นี่
พี่สาวไปเฝ้าครัวเลย
มันเป็นความเด็ดจริงนะท่านผู้ชมถ้าเกิดว่าใกล้ๆเนี่ยไม่ต้องไปไกลเลยแล้วเปิดสิบโมงแล้วปิดสี่ทุ่มแหมพอดีพอดีเลยนะฮะกำลังสบายขับรถกลับบ้านก็ยังสบายอยู่นะฮะ
ใช่ครับ โอ้โห โอ้ปลาช่อนไซส์สวยมากเลยอะ
เออ ใช่ไหม เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วมันต้องอยู่ที่ว่า เราชอบอาหารประเภทนี้หรือเปล่าดูดิโอ้โหดูดูความสวยดู
สวยมาก
ดูความสวยดิ
ผู้ชมย้ำนะครับนี่คือสวนอาหารบางบัวคลองหลวงนะครับเปิด
อือหือ
สิบโมงเช้าถึงสี่ทุ่มนะครับไปได้เลยนะครับโอ้โหทีเด็ดของเขาเลย
ผมชอบมากเลยแต่แต่จริงๆที่ผมอยากทานมากคืออันนี้ฮะ
น้ำพริกหนุ่มเขาเนี่ย
ผมมองมานานแล้วคุณจุดไฟใช่ไหมฮะ
หมึกมะนาวใช่ไหม
แล้วก็เล็งเออก็เล็งไง
อืม
ไปเถอะครับ มันได้ที่มันได้รสชาติมันได้ความงดงาม เวลามีอะไรดีๆเราก็มาฝากกันและนี่เป็นช่วงดีๆที่มาฝากใน
อร่อยแถวนี้
อร่อยแถวนี้นะครับแล้วก็อย่าพลาดนะครับอีกครั้งหนึ่งครัวคุณต๋อยนครปฐมนะครับเราอีกสามวันเท่านั้นเอง
ครับ ครับ อีกสามวันเท่านั้นเองฮะเจอกันที่บริเวณองค์พระปฐมเจดีย์
เออ
ลานพระร่วงนะครับอีกสามวันเท่านั้นเองวันสุดท้ายคือวันที่สิบห้ากุมภาพันธ์เพราะฉะนั้นจบจบรายการจบรายการปุ๊บไปได้เลยครับ
ใช่ เออคุณขูดลิ้นหน่อยไหมขูดลิ้นหน่อยไหม เพราะฉะนั้นอย่าพลาดนะครับสามวันนี้เท่านั้นมีทุกอย่าง
ครับ
ให้อย่างเต็มที่ที่นั่นนะครับพักตอนนี้สักครู่หนึ่งพบสิ่งน่าสนใจก่อนเดี๋ยวพบกับช่วงต่อไปของรายการสักครู่เดียวครับ บะหมี่เจ้าสมุทรครับ
อร่อยจริงรสดีเข้ากับน้ำซุป
โอ้โห อร่อยมาก feeling ดีมาก
อลังการเหลือเกิน
บะหมี่เนี่ยมันอยู่บ้านหนูเนี่ย หนูจะไม่เรียกแบบนี้
เรียก
เรื่องอะไร
บะหมี่ใครอ่ะ
ครัวคุณต๋อย